สวัสดีครับ ทีเด็ดบอลเต็ง betsand ครับบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ค่ำคืน วันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน ในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการเจอกันของทัพสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับ เปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ สำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ @betsand ครับ betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ www.betsand.com ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โดยสถิติการเจอกัน 5 นัดหลังสุดยอดทีมจากแมนเชสเตอร์ครับ อย่างทัพเรือใบสีฟ้าทำได้ดีกว่าเป็นฝ่ายเก็บชัยไปได้ทั้งหมดครับ สถิติ 5 เกมหลังของทีมเจ้าบ้านทัพสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ฟอร์มโดยรวมถือว่าทำได้ค่อนข้างดี หลังเก็บชัยมาได้ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ส่วนผลงานในบ้านก็ถือว่ายังน่าเป็นห่วง โดยพวกเขาเก็บชัยมาได้แค่ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ครับ เกมนี้ด้วยการนำทัพของมาริซิโอ โปเชตติโนจะพาทัพสิงโตน้ำเงินครามมาในแผน 4-2-3-1 ครับ โดยจะมีโรเบิร์ตซานเชสรับหน้าที่เฝ้าเสาคู่เซนเตอร์จะเป็นติอาโกซิวากับอาเชลดิซานซี่ครับ ส่วนเกมแดนกลางจะมีเอนโซเฟอร์นันเดสกับมอยเชสไกเซโดคอยยืนประสานงานกันครับ ส่วนทีเด็ดเกมรุกจะเป็นทางด้านฮาริมสเตอร์ลิงกับนิโคลัสแจ็กสันครับ ส่วนสถิติ 5 เกมหลังของทางด้านทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลงานถือว่าทำได้ค่อนข้างดีต่อเนื่องครับ มีมาตรฐานและความคงเส้นคงวาหลังทัพเรือใบสีฟ้าฟาดชัยไปได้ 5 เกมติดต่อกัน ส่วนผลงานนอกบ้านก็ถือว่าทำได้พอใช้ได้ครับ หลังเก็บชัยมาได้ 3 และแพ้ไป 2 โดยเกมนี้ด้วยการนำทัพของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับ คาดว่าจะพาทัพเรือใบสีฟ้ามาในแผน 3-4-2-1 โดยจะมีรูเบน ดิอาสบัญชาเกมแดนหลัง โรดดี้กับมาเตโอ คาวาโควาซิสคุมเกมแดนกลาง และตัวทีเด็ดในเกมรุกจะเป็นทางด้านเบร์นาโด ซิลวา จูเลียน อันวาเลส กับฮาริงสเตอร์แลนด์ครับ เกมนี้เปิดราคามาที่ทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อคู่แข่งอยู่ที่ครึ่งควบลูกครับ ทางด้านทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือว่าเป็นต่อทางด้านผลงานและฟอร์มการเล่น หลังพวกเขาโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่อง เก็บชัยได้เป็นว่าเล่นหากเทียบจากตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้ว ทางด้านทัพเรือใบสีฟ้ามีความพร้อมมากกว่า และการประสานงานกันโดยรวมของทีมดูลงตัวอย่างมากครับ แม้เกมนี้จะเป็นฝ่ายเล่นนอกบ้าน แต่ด้วยความเป็นต่อทางด้านขุมกำลังและฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวาเชื่อว่าทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกขยี้ทัพสิงโตน้ำเงินครามสิ้นฤทธิ์คาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้อย่างแน่นอนครับ เห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ